สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับ กับบ่นหลังเกมนะครับ เมื่อคืนนะครับบาซ่าออกไปเยือนราโยบาเยกาโน สกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับเป็นบาซ่านะครับที่ทำได้ เมื่อวานผมฟันธงไปแล้วบาซ่าชนะนะครับ แต่สกอร์อาจจะไม่ตรงก็ไม่เป็นไร ถือว่าเก็บ สาม แต้มได้ แต่ชัยชนะวันนี้ก็เหมือนต้องสังเวยเจ้าหนูมาร์คเบอร์นาลไปนะครับคิดว่าน่าจะเจ็บยาวเลย เจ็บ เอ ซี แอล ครับในจังหวะปะทะช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ก็ถือว่าโชคร้ายนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้น้องมันนะครับ กลับมาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมครับ มาพูดในเรื่องของหลังเกมนะครับดูผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับประตูสเตอร์เกนออกสตาร์ทนะครับแผง back four ซ้ายเป็นเจ้าหนูเกราดมาตินนะครับยืนซ้ายแล้วก็คู่เซนเตอร์เหมือนเดิมอินิโกมาติเนสกับคูบาซี่ขวากุนเด้นะครับ คู่กลางเป็นเจ้าหนูเบอร์นาวแล้วก็เปรดี้นะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นลาฟินยานะครับฝั่งซ้ายเป็นเฟรานตอเรสแล้วก็ขวาเป็นยาเมาหน้าเป้าเลวาน รูปเกมครึ่งแรกบาซ่าเล่นได้ ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับมา speed บอลช้านะครับออกบอลผิดพลาดกันบ่อยนะครับเหมือนเกมค่อนข้างเฉื่อยนะครับจน ช่วงต้นเกมเจ้าบ้าน บุกแล้วก็ชิงความได้เปรียบได้เปรียบออกนำไปนะครับ ช่วงประมาณนาทีที่สิบนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เป็นบาซ่านะครับที่ต้องแก้เกมนะครับในช่วงครึ่งหลังส่งนักเตะใหม่อย่างดานิเอลโมนะครับลงมาในครึ่งที่สองเลย ถือเป็นการประเดิมนัดแรกได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับ แดนนี่โอโมนะครับลงมามีส่วนร่วมกับเกมรุกค่อนข้างเยอะครับเชื่อมต่อแล้วก็ทะลุทะลวง เล่น combination กับเพื่อนได้ดีเลยนะครับ จนทำให้เปรดี้นะครับมาตีเสมอนะครับในช่วงต้นครึ่งหลัง แล้วก็บาซ่าก็โหมบุกอย่างหนักนะครับแล้วก็เป็นเจ้าตัวเองดานิโอโมนะครับรับบอลจากทางยาเมานะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเสียบเสาไกลเข้าไปนะครับออกนำสองประตูต่อหนึ่ง และก็เป็นจังหวะท้ายเกมที่โชคร้ายนะครับเบอร์นา เจอจังหวะอุบัติเหตุนะครับเจ็บ เอ ซี แอล ไปก็น่าจะพักค่อนข้างนานนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับส่วนนักเตะที่อยากพูดถึงเป็นพิเศษก็คือกุนเด้นะครับเมื่อคืนฟอร์มตกนะครับผิดฟอร์มกับแมตช์ที่ที่ผ่านมานะครับ แต่โชคดีที่เมื่อวานยังได้เจ้าหนูคูบาซี่นะครับที่ค่อนข้าง top form นะครับช่วยแบกรุ่นพี่เอาไว้ไม่งั้นก็น่าจะมีปัญหาเช่นกันครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนแล้วก็สู้ต่อไปในการแข่งขันนัดถัดไปครับ